สอง
1 2 3 4 5 6 7 8
กล้องลือเยียงกล้อง ไล่จูแม่มเลย
ครับ อืดเฮ้ย
บิ๊ก
15นะ12 ซ้ำ
เอา
สวัสดีครับสวัสดี
บิ๊ก
FC ทุกท่านครับ
คือนะ
สวัสดีผู้รับชมในขณะนี้ครับ
จ้ออะไรนี่
ตอนนี้ก็
12 เมื่อก่อนจ้อบิ๊กคือ
กำลังจะถ่ายให้ชมน้องใบบุญครับกำลังนอนนะครับกำลังนอน
บุญถึงมือแล้วพี่
ครับผม
ถือไว้บุญ
พอดีกำลังนอนได้ เนี่ยครับ เป็นความน่ารักอีกแบบหนึ่งครับ เจเมยก็ไม่ได้นอนมาหลายคืนครับ เพลีย ก็ดีใจมากครับที่ ออกมาอย่างปลอดภัยนะครับ ผมก็ดีใจมาก ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านครับที่ให้การติดตามและให้กำลังใจกันตลอดมาครับขอบคุณถึง FC ต่างประเทศด้วยครับที่เข้ามาคอมเมนต์และให้กำลังใจเราตลอดนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ตอนนี้น้องใบบุญก็
ก่อนไม่ค่ะ
กำลังจะนอนอยู่ครับ นอนพักผ่อนนะครับ
โบ๊ะพืดโบ๊ะพืดโบ๊ะพืดนั่นก็ได้ลูก
ก็ฝากขอบคุณนะครับที่ให้กำลังใจขอบคุณทุกๆท่าน ตอนนี้ผมก็ถ่ายให้ชมพลางๆครับ มี FC หลายท่านสอบถามมาครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงบ้าง
นู่นบ้านป้า
นี่คือน้องใบบุญนะครับ
ไปบ้านไหน
ก็ชื่ออาจจะไม่ค่อยเทคโนโลยีมากเท่าไหร่ครับ
บ้านป้าเขาค่ะ
ชื่ออาจจะบ้านๆครับแต่
ไหนว่าไปไอ้ลูกต้นไม้เขา
ผมคิดว่าเหมาะสมที่สุดแล้วครับชื่อน้องใบบุญเนี่ย
ไปเลยแล้วมันเลย เดี๋ยวไปเย็นเนี่ยไปแล้ว
ผมขอบคุณมากนะครับ ที่ให้การติดตามช่องของเรา ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามช่องของเราด้วย ตอนนี้เราก็ถ่ายชมพลางๆครับ เพื่อที่จะหายคิดถึงนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ไปเอาสองหนุ่มมาเลยครับ ตอนนี้สองหนุ่มอยู่ในป่านะครับ ทั้งพี่หม่ำกับ
เดี๋ยวให้น้องมอง
ท่านขุนของเราครับ ยังอยู่ในป่าอยู่เลยครับวันนี้
มองนวานาเอา
เราก็มาดูแลแต่
โบะเนี่ยมา
สองแม่ลูกก่อนครับ เนี่ยครับ นอนกลางวันครับ เป็นภาพน่ารักน่ารักครับ ที่นอนกลางวันนะครับ
ออนให้ออนให้ออนให้
อย่าว่าจะไม่คือ
นอนท่านอนเขาจะแปลกมากครับช้างเชือกนี้
ก็ไป
ออกมาก็ออกมาท่านี้เลยครับ ตอนออกท่านี้เลยครับ
อาโพ
เนี่ยครับเตรียมมือของเรา
ครับ
ขอบคุณที่มีอาหารการกินให้ขอบคุณทุกท่านที่
ม่านที่ แต่ของของไอ้
เข้าใจและเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับขอบคุณมากนะครับ
ไอ้พอบุญกล้วยเปิดกล้วยว่ากันนะ ครับ
ขอให้ FC ท่านมีความสุขมากครับ ได้รับชมภาพน่ารักน่ารักแบบนี้
อันไม่เงี้ยลืม
นะครับ
เทปไม่ใช่
ตอนนี้เขานอนอยู่นะครับ เราก็พูดมากพากมากไม่ได้ครับเดี๋ยวจะรบกวนเขานะครับ
พวกจีนเขาบ้านลืมไหม ไปลูกพี่จะใครชมมันเนื้อไปขนมเอ็มใครจะใครชมใครบึนมันเนี้ยปิดดิ
เนี่ยครับ เป็นภาพที่น่ารักที่ประทับใจครับอีกภาพหนึ่งนะครับ
ตูตรงนี้เต้า เราไป โบล็อกอยู่
ก็ให้กำลังใจนะครับ
ล็อกอยู่ อะไร
ง่าย
โบตองเปียว
ง่าย
ก็ให้ทุกท่านมีความสุขมากๆครับ ได้รับ
เคยไหมนะส่วนนี้
ชมคลิปแบบนี้ครับคลิปน่ารักน่ารักนะครับ
ใช่ป่ะ เออ
มาตีไก่
เออใช่โอเคใจ จริง
นี่ครับ เป็นภาพที่น่ารักมากครับที่แม่ลูกครับ
เมื่อวานเสียไป 20,000อ่ะ
นอนด้วยกันนะครับ
ของไอ้ตีเพใช่ไหม
เออแพ้ดิ
ก็ฝากติดตามช่องของเราด้วย
ตีเขาเกือบตายอ่ะ
เออ
นะครับ วันนี้ผมอาจจะไม่ได้
20,000 กว่าเลย
พูดอะไรดังนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะรบกวนน้องเขานอนนะครับ
ไป
เออ
นี่ครับ แม่เหมยก็เหนื่อยครับดู
วัน
ตีอยู่เรือนไทยป่ะ
อาการเหนื่อยครับมือวางห้อยเลยครับ
เออเดินไทย จริง
เดี๋ยวคงจะกล้า วันนี้คงจะไม่ได้นอนครับ เพราะว่าเขายังคงไม่กล้าทิ้งตัวนอนเขากลัวทับลูกครับ
เดินไทยเนี่ยเดินไทย เตี้ย
เราต้องเฝ้าระวังเองครับ
สี เออ
นะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ให้การติดตามและรับชมช่องของเราในขณะนี้
20,000 30,000มั้ง เสียแค่นอกอีกต่างหาก
เดี๋ยวตอนเย็นผมจะถ่ายให้ชมเองครับ
เขา 500
โอ้
ก็มี
บาทผมมีเงินเลยล่ะเทปูนอยู่
ปัญหาอะไรหรืออยากติดตามอยากสอบถามอะไรก็ติดต่อหาผมได้ครับ
ในเบิ้งตะคลิป
ที่ช่องPlaiMam Channel ครับเดี๋ยวผมจะลงเบอร์ไว้ครับ เพื่อที่จะ ติดตามหรือติดต่ออยากจะช่วยอาหารช้างหรืออยากจะ
ที่มานี่มาที่ไก่ยังไง จำไม่ได้มั้ง
รับขวัญน้องอยาก
ทีมงานอยู่
เออ
จะ
ตลาด
ทีมงาน
ช่วยขวัญน้อง รับขวัญน้องก็ติดต่อหาผมได้ครับ
การไอ การจนบุรี
อ่า
เดี๋ยว ผมจะชี้แจงให้นะครับ ทางทักไลน์มาก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะลงเบอร์ไว้ ก็มีหลาย ๆ ท่านอยากจะรับขวัญน้องนะครับ อยากจะ รับขวัญน้อง
ไหนยายนี่จะทายให้
ใบบุญนะครับ เดี๋ยวผมจะ
ผม ต้องหลบหน้ากล้องนะ
บอกอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่ามีหลายท่านติดต่อเข้ามานะครับวันนี้ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
โชว์หน้ากล้องไม่ได้รอไม่เป็นไร
ถ่ายพลางๆก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ส่วนเรา